นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง การลักครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งใครๆก็เรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง เพราะเธอใส่หมวกคลุมสีแดงสดใสอยู่เสมอ วันหนึ่งคุณแม่เรียกหนูน้อยมา เพื่อเอาขนมฝากไปให้คุณยายในป่า หนูน้อยหมวกแดงถือตะกร้าเดินลัดเลาะไปตามทางป่า เธอฮัมเพลงเบาๆอย่างมีความสุข ทันใดนั้นหมาป่าตัวหนึ่งโผล่มาจากพุ่มไม้ถามจนรู้ว่าหนูน้อยจะเดินทางไปไหน หมาป่ารู้ทางลัดจึงรีบวิ่งไปก่อนถึงบ้านคุณยาย มันเคาะประตูแล้วก็อ้าปากกลืนคุณยายลงไปทั้งตัว และแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็เดินทางมาถึงบ้านคุณยาย หนูน้อยหมวกแดงมาถึงเธอสงสัย ทำไมคุณยายเสียงแปลกๆ ทำไมดวงตาโตจัง ทำไมฟันแหลมอย่างนั้นล่ะ พอหนูน้อยถามจบหมาป่าก็กระโจนหาอ้าปากกลืนกินหนูน้อย ทันใดนั้น คนตัดไม้ผ่านมา เขารีบพังประตูเข้ามาช่วยจัดการหมาป่า และสามารถช่วยหนูน้อยกับคุณยายออกจากท้องหมาป่าได้ทัน ทุกคนปลอดภัย หนูน้อยหมวกแดงได้เรียนรู้ว่า อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า และต้องเชื่อฟังคำเตือนของแม่ จากนั้นเธอก็กลับบ้านพร้อมคุณแม่และตั้งใจอ่านหนังสือทุกวัน